ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Master แหล่งรวมของคนรักรถที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด และเจาะลึกในทุกรายละเอียดของยนตรกรรมที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda N360 รุ่นปี 2025 รถยนต์ไซส์เล็กสำหรับคนเมืองที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ ผสานความคลาสสิกจากอดีตเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว Honda N360 รุ่นดั้งเดิมเปิดตัวในยุค 60 และเป็นที่นิยมอย่างมากด้วยขนาดกระทัดรัดและประหยัดน้ำมัน และในปี 2025 นี้ Honda ได้พัฒนาและปรับโฉมให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่เน้นความประหยัด คล่องตัวและการขับขี่ในเมืองที่สะดวกสบายดีไซน์ภายนอกของ Honda N360 ปี 2025 ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมไว้ด้วยรูปลักษณ์ทรงกล่องที่ทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมที่โดดเด่นกระจังหน้าดีไซน์เรียบหรูและเส้นสายตัวถังที่ออกแบบให้ลู่ลมและดูโฉบเฉี่ยว ส่วนด้านหลังของรถก็ได้รับการออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถ พร้อมไฟท้ายแนวตั้งที่ให้ความรู้สึกคลาสสิก ล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วเสริมความสปอร์ตและยังช่วยให้ควบคุมรถในเมืองได้อย่างคล่องตัวทางด้านขุมพลัง Honda N360 ใหม่มีให้เลือก 2 แบบ ได้แก่รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.0 ลิตรให้กำลังประมาณ 75 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุด และอีกรุ่นหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 25 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งให้ระยะทางการขับขี่ประมาณ 150 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เหมาะกับการใช้งานในเมืองชาร์จไฟได้รวดเร็ว และมีระบบเบรกที่สามารถเก็บพลังงานกลับมาใช้ใหม่ได้ภายในห้องโดยสารของ N360 ปี 2025 กว้างขวางเกินคาดสำหรับรถขนาดเล็ก Honda ใช้การออกแบบที่ชาญฉลาดและโครงสร้างพื้นเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ภายในตกแต่งด้วยดีไซน์มินิมอล มีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 7 นิ้ว และจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในเลือกใช้ผ้าคุณภาพสูงและพลาสติกแบบ Soft Touch เพื่อความรู้สึกพรีเมียมและสบายในการโดยสาร ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังสามารถนั่งได้สบาย ไม่อึดอัดแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก เบาะหลังสามารถพับราบได้ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องการขนของ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของรอบคันทั้งที่วางแก้วน้ำ ที่เก็บของบริเวณแผงประตูและคอนโซลกลางที่ใช้งานได้จริงด้านเทคโนโลยี Honda N360 รุ่นใหม่จัดเต็มไม่แพ้รถรุ่นใหญ่ มาพร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing ซึ่งรวมฟีเจอร์ล้ำๆอย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และระบบตรวจจับคนเดินถนนซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองการขับขี่ของ N360 ในปี 2025 นั้นให้ความรู้สึกสนุกและคล่องตัวเป็นพิเศษ พวงมาลัยเบาหมุนง่าย และตัวรถที่มีขนาดกระทัดรัดช่วยให้สามารถจอดหรือเลี้ยวในที่แคบได้อย่างสะดวก รุ่นเบนซินให้อัตราเร่งที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมือง ส่วนรุ่นไฟฟ้าก็ตอบสนองทันทีด้วยแรงบิดที่มาเต็มตั้งแต่เริ่มเคลื่อนตัว การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดี และช่วงล่างเซ็ตมาในแนวสบายเน้นความนุ่มนวลเวลาขับผ่านทางครุขระ จุดเด่นที่สำคัญคือความประหยัดรุ่นเบนซินสามารถวิ่งได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นไฟฟ้าสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่เกิน 40 นาทีด้วยเครื่องชาร์จเร็ว และชาร์จเต็มในเวลาประมาณ 6 ชั่วโมง จากปลั๊กบ้านธรรมดาถือว่าสะดวกมากสำหรับการชาร์จในตอนกลางคืน เรื่องราคาและความคุ้มค่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่สำคัญ Honda ตั้งใจวางตำแหน่งของ N360 ให้เป็นรถสำหรับผู้เริ่มต้นใช้รถ ครอบครัวเล็กหรือผู้ที่มองหารถคันที่ 2 ด้วยราคาที่จับต้องได้ค่าบำรุงรักษาต่ำและประหยัดพลังงานทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนเมืองในยุคปัจจุบันผู้ใช้งานยังสามารถเลือกตกแต่งรถเพิ่มเติมได้ตามสไตล์ส่วนตัว มีสีให้เลือกหลากหลายทั้งแบบสีเดียวและแบบทูโทน พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งจากศูนย์เช่นราวหลังคาล้ออัลลอยลายพิเศษผ้าคลุมเบาะพรมปูพื้นและอุปกรณ์เสริมทางเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Suzuki Alto Hyundai i10 หรือ Toyota Aygo แล้ว Honda N360 ปี 2025 โดดเด่นด้วยสไตล์ย้อนยุคระบบความปลอดภัยที่ครบครันและตัวเลือกขุมพลังไฟฟ้าที่ทันสมัย เหมาะกับคนที่มองหารถขนาดเล็กแต่คุณภาพและประสบการณ์การขับขี่ไม่เล็กตามนอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถเชื่อมต่อกับรถผ่านแอปพลิเคชัน Honda Connect ที่ช่วยให้สามารถตรวจสอบสถานะรถ นัดหมายเข้าศูนย์ตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้า และควบคุมการล็อกหรือปลด